คนไทยณต่างแดน ที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดก็คือวัดเฮานี่ล่ะ ญาติพี่น้องก็อยู่ไกล ได้มาพ้อคนไทยก็อยู่วัดคันบ่มีวัดก็บ่ได้พ้อคนไทยนำกันดอก เฮ็ดแต่งาน ทำงานเข้าบ้าน เข้าบ้านทำงานก็มีอยู่แค่นี้ล่ะ ยังดีเพิ่นมีวัดมีอิหยังอยู่ก็ให้เฮาได้มาพ้อกันพบกันอยู่นี่เนาะ ก็โชคดีจักหน่อยอยู่ มีวัดอยู่อันเนี่ย ได้ มาพ้อคนไทยนำกัน คันบ่มีวัดก็บ่ได้พ้อกันดอก เพราะว่าคนไทยอยู่ในต่างแดนนี่ก็อยู่โอ้ยคนละหลืบ คนละเมือง ไปหากันแต่ละเที่ยก็นัดกันเป็นเดือน นัดกันเป็นอาทิตย์ ก็สิได้พ้อกัน พู้นอันธรรมทายาทผู้หนึ่งเพิ่นนั่นเฮ็ดธุระเพิ่นอันนั้นเพิ่นมาจากเมียนมานะคะ มาจากเบอร์มาเพิ่นว่านะเบอร์มาเบอร์มาเมียนมา พม่าบ้านเฮาก็เอิ้นพม่าเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่นนั่นมาจากอัน อีหยังเบลเยียม อันนี้ นี่เพิ่นย่างไปน่ะสูงเจินเทินอยู่นั่นน่ะเห็นบ่ อันนั้นเพิ่นมาจากประเทศเบลเยียมค่ะ นี่ล่ะบ่อนเพิ่นนอน อันน่ะพญานาค มื้อนี้เพิ่นยกมือไหว้เฮาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮาก็ยกมือไหว้เพิ่น อาทิตย์หน้าเพิ่นก็เปลี่ยนสถานะ จากพญานาคก็เป็นนั่น ลูกพระพุทธเจ้า อันคนนั้นก็อยากให้ร้องเพลง <laughs> คนนี้ก็อยากให้ร้องเพลง อยู่ในวัดอยู่เนาะย่านเจ้าอาวาสตกใจแล้วบ่กล้าร้อง <laughs> เดี๋ยวอันกลับบ้านซะก่อน กลับบ้านซะก่อนสิไปขึ้น StreamYard ร้องให้ฟัง เจ้าเงาะหวัดดีจ้า ฟังอยู่บ่เจ้าเงาะ อัน ผู้ใดอยู่แน่ผู้ใดอยู่แน่น้อ จังใดกัน เดี๋ยวอัน ขอจบการไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้อนี้เป็นการทดสอบเป็นการทดลองเนาะ ขออัน ก็ขอบคุณทุก กำลังใจ ขอบคุณพี่น้อย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาส่องกัน เพราะว่า มันเป็นช่วงทดสอบ ทดลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด คันบ่ได้พ้อคนไทยคือกันก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้ดอก พ้อคนไทยนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดให้ กันขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ปิดจั่งใดก็บ่ทันได้รู้ดอก เดี๋ยวต้องเข้าไปถามเพิ่นให้เพิ่นปิดให้ ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณทุก ๆ กำลังใจ ขอบคุณทั้ง 5 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ ขอบคุณ สุผู้สุคน อันสิปิดอันไลฟ์สดแล้ว อันแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวให้น้องมันเฮ็ดให้เนาะ ป๋า ป๋า ปิดให้แหน่ปิดบ่เป็น
ลงไปที่บ่เป็นติ
นาย เอาหัน
ได้ชั่วโมงบ่
บ่รู้
46 นาที อ่ะโอเคค่ะ ไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะป้าทุเรียน ป้าทุเรียน ล้อมขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ เนาะเจ้าเงาะเนาะพี่น้อยขอบคุณมากๆบ่ส่ำนี้ล่ะ
คือบอกให้มันได้ชั่วโมงนึงหน่อยเดียวนึง ไปเอากดหน้าจอตรงนี้ออกดู กดไอ้ตรงที่ว่ารูปอะกดตรงหน้าจอว่างๆเนี่ย
อ่ะกดจะได้อีกวันนี้
เดี๋ยวอย่าฟ้าวป้าแป๊บนึงเด้อ กดตรงสามขีดให้ข่อยเนี่ย
ยกเลิกบันทึก
บันทึกไฮไลท์
บันทึกบ่
เอาลองบันทึกก่อนก็ได้
อ่ะบันทึก
นมัสการค่ะ
ค่ะหลวงพี่